ผมชื่อต้นอ้อกอไผ่ครับ วันนี้แอบขี้เกียจเบาๆ ก็เอาเรื่องเบาๆแล้วกันเนาะ คือมีหลายคนถามว่าผมชื่ออะไร ผมชื่อต้นอ้อกอไผ่ครับ ที่ช่องที่ใช้ว่าต้นอ้อกอไผ่เนี่ยเป็นชื่อเล่นของผมจริง ๆ เลยคำว่าชื่อเล่นจริงๆเนี่ยหมายถึงว่าผมชื่อเล่นอย่างนี้จริง ๆ คุณพ่อตั้งให้ผมตั้งแต่ตอนยังเด็กเลยครับ คืออันเนี้ยเขาเป็นคนเล่ามาเอง แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้เขายังจำได้ไหมนะ เขาบอกว่าตอนผมยังเด็กๆเนี่ย คนทั่วไปมักจะตั้งชื่อจริงยาว ชื่อเล่นสั้นครับ เขาก็เลยตั้งสลับกัน ผมชื่อจริงชื่อสรันสองพยางค์ชื่อเล่นก็เลยกลายเป็นชื่อต้นอ้อกอไผ่ ก็คือชื่อจริงสั้นแล้วชื่อเล่นยาวแทน บางคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่ามีพี่น้องไหม ผมมีน้องสาวคนนึง น้องสาวชื่อจริงจะยาวกว่าผมนิดนึงคือมัญชรี ส่วนชื่อเล่นสี่พยางค์เหมือนกันคือเรไรสายป่าน ชื่อก็เลยจะเป็นต้นอ้อกอไผ่เรไรสายป่าน ชื่อจริงเป็นสรันมัญชรี จนถึงตอนนี้อายุขนาดนี้เนี่ย ผมก็ยังไม่เคยเจอใครที่ชื่อซ้ำกับผมเลยจริงๆนะ ที่ใช้ชื่อสี่พยางค์เนี่ยว่าต้นอ้อกอไผ่ รวมถึงน้องสาวที่มีชื่อว่าเรไรสายป่านด้วยเหมือนกัน ถึงอย่างนั้นชื่อมันก็แอบยาวไปนิดนึง คนส่วนใหญ่หรือว่าคนทั่วๆไปก็จะเรียกว่าอ้อไม่ก็ต้นอ้อ ส่วนน้องสาวก็จะเรียกว่าเรไม่ก็เรไรแค่นั้นแหละครับ ถ้าเรียกผมว่าอ้อหรือต้นอ้ออันนี้รู้จักอยู่แล้วเพราะว่าชิน เคยได้ยินบางคนเรียกชื่อผมเต็มๆว่าต้นอ้อกอไผ่ อันนี้ผมก็รู้จักนะ คือเรียกแล้วหัน แต่ว่าถ้ามาเรียกไผ่หรือกอไผ่เนี่ยผมงงมากเลยนะ บางคนเรียกต้นผมก็ยังงง เพราะว่าไม่คุ้นกับการเรียกแบบนี้จริงๆ ก็เรียกอ้อหรือต้นอ้อก็ได้ครับ ก็เอาเป็นเรื่องเบาๆในวันหยุดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาพูดเรื่องอะไรรอฟังกันได้เลยครับ